สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันอย่าลืมนะครับทุกๆคนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้มันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวลิเวอร์พูลในเช้านี้พร้อมๆกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นกันที่แข้งอะคาเดมี่ที่ชื่อว่าเจ้าแม็กวอตแมนกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าแกได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับไอ้เจ้าแม็กวอตแมนนี้นะครับปัจจุบันก็อายุ สิบเก้า ปีนะแล้วก็อยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ประมาณสักเจ็ดขวบนะครับแล้วก็เคยมีโอกาสลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เนี่ยสองเกมนะครับเกมแรกก็คือลิเวอร์พูลพบกับ เอ ซี มิลานในแชมเปี้ยนลีกนะแล้วก็เกมที่สองก็คือลิเวอร์พูลพบกับชูนสบิวรี่ทาวน์ใน เอฟ เอ คัพนะครับ เพียงแต่ว่าแกก็ไม่สามารถที่จะแจ้งเกิดกับสโมสรได้นะครับและเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้มีการประกาศจากสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับว่าได้ทำการคว้าเจ้าแข้งรายนี้มาเป็นสมาชิกใหม่ของพวกเขาแล้ว ทีนี้เรามาฟังบทสัมภาษณ์ของแกหน่อยดีกว่านะครับว่าแกเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างที่เคยค้าแข้งอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนานและตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะต้องลาจากกันแล้ว โดยแกนะครับให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณว่าผมเนี่ยเป็นแฟนบอลของสโมสรลิเวอร์พูลมาตลอดชีวิตของผมเลยนะ ผมใส่เสื้อของสโมสรลิเวอร์พูลตั้งแต่ผมอายุห้าขวบและผมไม่เคยนึกไม่ฝันเลยว่าผมจะได้คิดว่าความฝันของผมมันจะเป็นจริง การที่ได้มีโอกาสเล่นให้กับอะคาเดมี่ของสโมสรลิเวอร์พูลมันเป็นอะไรที่เกินใฝ่ฝันมากๆและผมก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ที่พบกับสโมสร เอ ซี มิลานที่ซานซิโร่ มันเป็นช่วงเวลาที่ผมจะไม่ลืมเลือนผมจะจดจำสิ่งเหล่านี้ไปตลอดอย่างไรก็ตามในตอนนี้ถึงเวลาแล้วกับบทบาทใหม่ของผมและถึงเวลาที่ผมจะต้องบอกลาผมอยากจะบอกทุกๆคนว่าผมขอบคุณมากๆไม่ว่าจะเป็นสตาฟหรือว่าแฟนบอลแล้วก็ความทรงจำตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมาในฐานะนักเตะของลิเวอร์พูลนับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ผมได้สวมเสื้อที่มีตราสโมสรแห่งนี้ขอบคุณอีกครั้งสำหรับสโมสรลิเวอร์พูล ไอ้เจ้าแม็กวอตแมนแกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ อ่าก็เป็นนั้นว่าย้ายออกไปอีกหนึ่งคนแล้วนะครับสำหรับแข้งอะคาเดมี่ของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับยังไงก็ขอให้แกเนี่ยประสบความสำเร็จกับสโมสรใหม่ที่แกเลือกกันแล้วกันนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ในดีลของเจ้ามอยเซสไซเซโดกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดเนี่ยมันมีสื่ออย่าง บี บี ซี ได้ออกมาสยบข่าวลือนะครับว่าที่ลิเวอร์พูลได้ทำการยื่นข้อเสนอเจ้ามอยเซสไซเซโดเข้าไปเมื่อคืนเนี่ยมันเป็นข่าวมั่วนะครับก็สำหรับข่าวนี้นะครับหลายๆคนก็น่าจะคุ้นๆกันมาบ้างนะว่ามันมีหลายๆสื่อนะครับโดยเฉพาะลิเวอร์พูลแอคโคเนี่ยออกมาเล่นใหญ่เลยนะครับว่ามันมีทีมยักษ์ใหญ่ทีมหนึ่งในพรีเมียร์ ลีกอังกฤษนี่แหละได้มีการยื่นขอซื้อเจ้ามอยเซสไซเซโด อย่างเป็นทางการด้วยจำนวนเงินประมาณสัก แปดสิบ ล้านปอนด์ให้กับสโมสรไบรตันพิจารณามาด้วยนะครับ ซึ่งทางสื่อก็อ้างว่าทีมที่ได้ยื่นข้อเสนอเข้าไปก็คือทางสโมสรลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับไม่ใช่ทีมไหนนะเพียงแต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมามันมีสื่ออย่าง บี บี ซี Sport แล้วก็ Sky Sport นะครับรายงานข่าวเอาไว้ตรงกันเด๊ะๆเลยนะว่าที่มันมีทีมยักษ์ใหญ่ในอังกฤษยื่นข้อเสนอในการขอซื้อมอยเซสไซเซโดเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่ข่าวจริงนะครับมันเป็นข่าวปลอม แถมนะครับถ้าหากมันเป็นข่าวจริงเนี่ยสโมสรที่ยื่นเข้ามาก็ไม่น่าจะใช่ลิเวอร์พูลนะครับ ทีมที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นทางสโมสรเชลซีเพียงแต่จำนวนเงินที่ยื่นเข้ามามันก็จะเป็นจำนวนเดียวกันกับก่อนหน้านี้ที่ทางเชลซีเคยยื่นมาแล้วครั้งหนึ่ง ก็คือแปดสิบล้านปอนด์นะครับแล้วก็เคยโดนปฏิเสธไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ โดยทางสื่อนะครับได้อ้างเพิ่มเติมเอาไว้ได้ว่าในตอนนี้สโมสรไบรตันเนี่ยไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องเงินสักเท่าไหร่นะครับและเขาเนี่ยยังคงตรึงราคาของมอยเซสไซเซโดเอาไว้อยู่ที่ระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์เท่านั้นนะครับถ้าหากในซีซั่นนี้ไม่มีทีมไหนที่พร้อมจะจ่ายเงินในระดับนี้พวกเขาก็จะไม่ปล่อยมอยเซสไซเซโดออกจากทีมโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะยังไงนักเตะคนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะที่สำคัญกับทีมเพราะในซีซั่นหน้าก็จะต้องไปเล่นในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับการเก็บตัวนักเตะชั้นดีเอาไว้มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี ส่วนถ้าหากในหลังจากนี้นะครับก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดลงเนี่ยจะมีการยื่นข้อเสนอเข้ามายังไงเบื้องต้นก็จะต้องยื่นเข้ามาในระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ทีนี้มาต่อที่นักเตะที่เคยเป็นข่าวกับสโมสรลิเวอร์พูลอย่างจัสโก กาบิโอนกันหน่อยดีกว่านะครับล่าสุดเนี่ยทางฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมาใช้คำว่า here we go แล้วนะครับว่าเขากำลังจะเสร็จทางด้านเรือใบสีฟ้านะ ก็ย้อนกลับไปนะครับไอ้เจ้าจัสโก กาบิโอเนี่ยแข้งกองหลังของสโมสร อาร์ บี ไลซิกนะครับก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับสโมสรลิเวอร์พูลเลยนะครับซึ่งเห็นบอกว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจขนาดที่ว่าเคยส่งทีมเจรจาเข้าไปสอบถามสถานการณ์เบื้องต้นของเขามาด้วยนะครับเพียงแต่ในตอนนั้นเนี่ยพอลิเวอร์พูลรู้ว่าราคาของเขาเนี่ยมันอยู่ในระดับเกือบๆจะหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะทางลิเวอร์พูลก็ได้จัดการล้มดีลนี้ลงในทันทีนะครับ เพียงแต่ทว่านะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยไอ้เจ้าจัสโก กาบิโอนสุดท้ายก็น่าจะเสร็จทางด้านสโมสรเรือใบสีฟ้านะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะทุ่มค่าตัวในระดับประมาณสักเก้าสิบล้านยูโรเพื่อที่จะสู่ขอเจ้าจัสโก กาบิโอนออกมาเสริมทัพในซีซั่นหน้านะครับโดยโรมาโน่ก็ได้ยืนยันด้วยคำว่า Here we go เป็นที่เรียบร้อยเลยนะว่าดีลนี้เนี่ยมันเสร็จสมบูรณ์แล้วทั้งสองสโมสรตกลงกันได้ ซึ่งนั่นนะครับก็จะทำให้เจ้าจัสโก กาบิโอเนี่ยจะเป็นนักเตะในตำแหน่งกองหลังของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีค่าตัวแพงที่สุดในทันทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวด่วนที่ต้องใช้คำว่า breaking news กันหน่อยดีกว่านะครับ เพราะล่าสุดมันมีสื่อสเปนยักษ์ใหญ่เจ้าหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการยื่นเงิน จำนวนประมาณสัก ยี่สิบห้า ล้านยูโรเพื่อที่จะสู่ขอนักเตะคนหนึ่งของสโมสรเซลตาบิโก้ด้วยนะครับ ก็สำหรับในช่วงช่วงนี้นะครับทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแข้งหลายๆคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้าโรมิโอลาเวียนะครับหรือว่าจะเป็นไอ้เจ้าอังเดรแข้งของสโมสรฟูมิเนนเซ่นะครับเพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับมันไม่หมดแค่นั้นนะมันมีสื่อสเปนที่ชื่อว่าเอสตาดิโอนเดปอร์ดิโบนะครับก็เป็นสื่อระดับกลางๆในประเทศสเปนนะได้ออกมาตีข่าวหน้าหนึ่งเลยนะครับว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในเงินจำนวนประมาณสัก ยี่สิบห้า ล้านยูโรนะครับหรือถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ให้กับสโมสรเซลตาบิโก้เพื่อที่จะสู่ขอนักเตะที่ชื่อว่ากาบี้เวก้ามาด้วยนะครับ ซึ่งถ้าจะถามว่าแล้วเจ้ากาบี้เวก้าเนี่ยเขาเล่นในตำแหน่งไหนก็ต้องบอกว่าเขาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยแกถือว่าเป็นแข้งที่มีความโดดเด่นมากๆในประเทศสเปน เพราะเขาเนี่ยอายุเพิ่งจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วก่อนหน้านี้ก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอยู่สักช่วงหนึ่งนะครับเพียงแต่ในช่วงหลังๆเนี่ยลิเวอร์พูลดันไปมีข่าวเชื่อมโยงกับเจ้าลาเวียอย่างหนักเสียมากกว่านะครับ อย่างไรก็ตามนะครับทางสื่อได้อ้างว่าในตอนนี้ทางสโมสรเซลตาบิโก้เนี่ยก็กำลังพิจารณาถึงข้อเสนอที่ลิเวอร์พูลยื่นเข้ามานะครับเพียงแต่เบื้องต้นเนี่ยจริงๆพวกเขาอยากจะได้ค่าตัวของเจ้ากาบี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบล้านยูโรเสียมากกว่านะครับ ซึ่งก็คงจะต้องตามเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสโมสรลิเวอร์พูล จะสามารถทำให้ดีลนี้เนี่ยมันสำเร็จและก็บรรลุผลได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะถูกตอบปฏิเสธมาในหลังจากนี้นะ อ้อผมลืมบอกไปอีกหนึ่งประเด็นนะครับถ้าหากจะถามว่าราคาของไอ้เจ้ากาบี้เนี่ยมันสี่สิบล้านยูโรแล้วลิเวอร์พูลคิดยังไงทำไมยื่นไปที่ยี่สิบห้าล้านยูโรแล้วทำไมถึงหวังว่าพวกเขาจะได้ตัวนะครับก็ต้องบอกว่าในตอนนี้เนี่ยผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของเซลตาบิโก้ก็คือทางลาฟาเบนิเตสอดีตผู้นำของสโมสรลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ทั้งสองสโมสรมีการพูดคุยกันแบบเปิดอกซึ่งในหลังจากนี้ก็คงจะต้องตามเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะได้ตัวเจ้าแข้งในนี้เข้ามาเสริมทีมหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะ ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะลาจากกันไปอย่าลืมนะครับขอย้ำอีกสักหนึ่งรอบถ้าทุกๆคนชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยนะครับและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของผมแล้วขออนุญาตกล่าวลากันเลยกันแล้วกันนะสวัสดีครับ